สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของเล่น หนอนใส่ถ่าน นี่เราจะมาแกะกล่องใหม่กันเลย ก่อนอื่นเรามาดูเจ้าไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้กันก่อนดีกว่า ว้าว มีเสียงร้องอย่างนี้ด้วย ไหนลองเดินในฮูลาฮูปดูสิ ว้าว วัว เจ้าวัว สีแดง ว้าว เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า พร้อมกันหรือยัง อุ้ยหน้าตามันน่ารักมากเลย อ้าว เป็นหนอนแบบนี้นี่เอง ตัวจิ๋ว อ๋อ มีประกอบอีกชิ้นหนึ่งนะ จะสั้นๆอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ที่จริงมันประกอบได้สามส่วนเลยนะ น่ารักมากเลย มาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า มีม้าลายด้วย ซีบรา ม้าลาย ม้าลายมันร้องยังไงนะ กับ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 อย่างนี้เปล่า ว้าว มีเจ้าลิงอูรังอูตังด้วย ตัวนี้ปลาฉลามหรือว่าเมกาโลดอนเนี่ย อ๋อ พื้นไม่ค่อยเรียบนะน้องๆ ว้าว ไดโนเสาร์ทีเล็กหุ่นยนต์ นู่มีเจ้าวัวด้วย เจ้าวัวสีน้ำเงิน มอ มอมาเลย บายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ